สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมนะครับส้มทีเอส และวันนี้เรา อยู่กับเกม onepiecebountyrush นะครับ เรามาอยู่กับรหัสหลักของผมกันนะครับ โอ้โหวันนี้มุมกล้องแปลกตานิดนึง โอ้ ก็นี่นะครับ นี่นะครับ เจ พี ส้มนะครับสามเหลี่ยม แล้วก็ผมอยู่เรือนี้นะครับเรือ จักรพรรดินะครับ เจ พี จักรพรรดิโอเค วันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับคุณทุกคนดูเห็นทุกคนเห็นเพชรผมหรือเปล่า เห็นเพชรผมหรือเปล่าตรงนี้ตรงนี้โอ้โห โอเค โอเคนะครับ เราจะมาสุ่มตู้นี้กันเว้ยเขาเรียกว่าตู้ร้อยแต่มันใช้ร้อยเจ็ดเพชรเว้ย นี่ มันได้สี่ดาวตั้งเก้าตัวนะครับ เป็นแต่เป็นรหัสหลักไงรหัส ครั้งก่อนเป็นรหัสรองไง โห ก็คือผมอยากได้ตัวสีดาวของสีแดงบ้างนะ แต่ถ้ามันมีสีอื่นมาก็แจ๋วแต่มันก็มีสีอื่นอยู่เนาะ ชูดับเลดเป็นไง มาดูมาดู สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอ้มีสีอื่นด้วยนี่ ไม่รู้แหละตัวไหนก็มาเหอะได้สีดาวตั้งเก้าตัว มาได้โคลาดอะ let's go ต้องมีตัวสีดาวของผมสักตัวหนึ่งในปาร์ตี้ของผมต้องเป็นเวลร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ โอเคสมบัติดำนะครับสมบัติไม้ธงแดงยี่สิบเจ็ด จี อาร์ ภูทองนะเพราะว่าการันตีสี่ดาวหนึ่งตัวนะครับ ไปกันเลยครับชอปเปอร์ครับ แล้วก็ อ่าทาชิงินะครับ แล้วก็หมัดเป็นมังกี้ดีลูฟี่นะครับ โลเป็นโซโลนาโซโรหมัดเป็นฮารุคุโรโร มังกี้ดีลูฟี่อีกแล้วมังกี้ดีลูฟี่อีกแล้วไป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 รัวๆไปรัวๆไปรัวๆหมัดโอ้สายวิ่งนะครับ สายวิ่งเป็น เป็นโอ้ยแขนยาวนะตัวนี้ยังไม่เคยมีด้วย ตัวนี้มันเท่ดี อีเดโอนะครับอีเดโอที่มัน X yeah โอเค สามสิบเพชรกันต่อเลย let's go ไปไปไป let's go สามสิบสอง จี อาร์ ธงทองภูทองสมบัติไม้อย่างนี้ไปเลย จะมีเกินสองตัวหรือเปล่า ไปไป let's go สายหมัดครับข้ามไม่ได้อย่างนี้ เป็นโจสนะครับโจส yeah โจสเอาไม่ใช่เบอร์เจค จีซัสเบอร์เจคนะครับ เป็นหนูน้อยป้ายสี เคยมีแล้วตัวนั้นมันเลยข้ามได้เนาะ let's go let's go let's go อีกตัวหนึ่งเป็นอ๋อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ชิโนบุอุ้ย ตัวนี้เยอะว่ะตัวนี้เยอะ ไปเป็นไอตัวยิงปิ้ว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 นะครับเป็นตัวสาย support เนาะ เอามาก็แจ๋วอยู่ก็ดีอยู่นะครับสำหรับแพ็คนี้มีตั้ง หนึ่ง หนึ่งโอ้ยสี่ตัวนะครับสี่ดาวสี่ตัวสำหรับแพ็คนี้โอ้โหสามสิบเพชร เหลือจะเชื่อ Let's go ต่อไปสามคนธงสมบัติแดง สมบัติทอง ธงธงแดงสามสิบสอง จี อาร์ ภูทองอยู่แล้วอ้าวภูแดงเฉย คงไม่ได้เกินการันตีนะครับ Let's go ไปกันยาวๆครับ ซานใจอุ้ยใครเนี่ยอ๋อเป็นเบลามีนะครับ โอเค let's go let's go เป็นโอ้โหเบบี้ไฟนะครับเคยมีอยู่แล้วตัวนี้ก็เคยมีครับอุ้ยตัวนี้เวลแปดสิบแล้วพุดดิ้ง เย้พุดดิ้งพุดดิ้ง เอ้า เบบี้ไฟก็เวลเวลแปดสิบเหมือนกัน เย้เบบี้ไฟเวลแปดสิบพุดดิ้งก็เวลแปดสิบนะครับอืม ใช้ได้เลยเบลมีเจ็ดสิบ ไปครับ ไปเป็น ตัวนี้เป็นการันตีสี่ดาวกี่ตัวนะ การันตีสี่ดาวสองสี่ตัวโอ้โห เมื่อกี้สองตัวเองแต่สองตัวรอบแรกคือได้สี่ตัว สองตัวรอบสองได้แค่สองตัวรอบนี้สี่ตัวมันจะมาเกินสี่ตัวหรือเปล่าไปดูไป มาครับมาครับมารุ้นกันเลย สามคนสมบัติทอง สมบัติทองธงธงแดงนะครับโอ้โหสามสองจีหาภูทอง เยี่ยมภูทอง ไปไปไปน่าจะเกินมา หวังว่าจะเกินมาสักตัวหนึ่งก็คุ้มแล้วนะ อืม จริงๆสี่ดาวสามตัวก็คุ้มแล้วสี่ดาวสี่ตัวก็คุ้มแล้วสามสิบเพชรเนี่ยเอาอะไรมากมายวะ Let's go โอ้เป็นโอ้เป็นเลย เป็นโรบินตอนเข้าวาโนใหม่ๆนะชื่ออะไรอะโอโรบิ เอาเป็นตัวนี้เวลแปดสิบเฉยเฮ้ยชิโนบุหมัด ใคร ใครวะอ๋อตัวนี้ตัวหมาตัวหมาตัวหมา ตัวหมามันชื่ออะไร อินุ อาราชิโอเคอินุอาราชิ อุ้ยสายหมัดว่ะใครอีก เป็นโอ้เปโดรนะครับเปโดรโอ้โห ตู้นี้ออกมาแค่สี่ตัวเองการันตี โอเค เปโดร เวลแปดสิบ โหโคล่าน้ำหนึบอะโคล่าหนำใจมากเลยโคล่า ก็ step สุดท้ายของตู้ที่หนึ่งรอบที่หนึ่ง ไป step free step จะมีสี่ดาวไหมมาดูกันหวังว่าจะมีสักตัว สักตัวเถอะขอร้องสิบสี่ จี อาร์ ธงทองภูดำโอ้โห จะออกมาให้ไหมเนี่ย หวังว่าจะมีสักตัวหนึ่งนะ Let's go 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 มีไหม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 ไม่มีโอ้โหน่าเสียดายมากนะครับ